ครูคะทำอะไรอยู่คะ
ฟาดรถที่เอาไปบรรทุกข้าวปลูก
อ๋อ อันนี้ครูกำลังจะเตรียมไปเอาข้าวปลูก
ไป ใช่อย่าไปเกี่ยวข้าว
วันนี้เกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้บรรทุกข้าวปลูกที่ที่ใช้รถเกี่ยวแต่อันโน้นเป็นข้าวปลูกที่ที่เราใช้มือเกี่ยว
ค่ะ อืม แล้วทำไมครูต้องใช้มือเกี่ยวกับรถเกี่ยวมันมันต่างกันยังไงคะ
อ้าวก็คือถ้าใช้มือเกี่ยวเนี่ยมันคัดพิเศษ อันนี้ก็คือข้าวปลูกแบบ ถ้าเกิดว่าเราเอาจากรถเกี่ยวอ่ะมันจะติดมากับรถบ้างแล้วก็ไปมีข้าวปนมันไม่ รถมันไม่ได้เอาออกอ่ะในแปลงนาเรามีอะไรเมื่อเกี่ยวนั้นแต่อันนั้นที่เราเกี่ยวมือเนี่ยเวลาเราเกี่ยวมากำเนี่ยเราก็ดูมีเม็ดแดงเราก็ชักทิ้งเอาเฉพาะข้าวที่ที่สมบูรณ์กับเม็ดแดงไม่เอา
อ๋อ ค่ะ อ
มันจะเสมอืเปรียบเลยทีนี้พอเวลาอย่าเห็นกองนั้นอ่ะ
ม ค่ะ
ก็จะไปหว่านได้ ห้าไร่แล้ว
ห้าไร่
เนี่ยอันนี้เอามาร้อยกิโล
ค่ะ
มันจะได้ห้าไร่แล้วพอเราไปหว่านเนี่ยห้าไร่เนี่ยจะได้ห้าพันกิโล
ห้าไร่ได้ห้าพันกิโล
ใช่ห้าพันกิโลเราก็จะพอไปพอได้ห้าพันกิโลเราก็ขยายได้ร้อยห้าสิบไร่แล้ว
โอ้โห ครูคะ แค่กองนี้เหรอคะ หรือว่ายังไง
เนี่ยแค่กองเนี้ยฤดูหน้าน่ะก็คือฤดูที่สองอ่ะฤดูแรกก็คือได้ห้าตันก่อน
ค่ะ
แล้วพอฤดูที่สองก็คือได้ร้อยห้าสิบไร่ก็คือได้ร้อยห้าสิบตัน
อืม แล้วครูเตรียมรถนี่ต้องเอาอะไรไปบ้างคะเนี่ย
ก็อันนี้ก็คือเราก็ เอาฟาดให้เรียบร้อยทำใส่คอกเนี่ยเพื่อว่าจะได้เอารถมันจะสะดวกไม่ต้องใส่กระสอบสามารถเทใส่ได้เลยแล้วก็เราก็จะเอาอันนี้ไปลองเขาปลูกที่สำหรับรถเกี่ยวแล้วก็ที่เราบรรทุกบรรทุกข้าวกิน
อืม ค่ะ
บรรทุกข้าวข้าวที่จะไปขายก็อีกอีกยังอยู่สามรถที่เอาไป
วันนี้ครูไปกี่คนรถนะคะ
สามสามคันเนี่ย
สามรถ
ก็คือมีรถ
เดี๋ยวครูมีคนช่วยขับไป
ไม่ไม่มีแล้วก็คือคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็จักรยานใส่รถนี่ไปพอรถนี่ไปจอดที่นาแล้วก็ขี่จักรยานกลับมามาเอาไปอีกคันหนึ่งแล้วก็เอาจักรยานไปอีกก็เอากลับมาเอาอีกคันหนึ่ง
หนูอยากช่วยนะคะ แต่ว่าหนูขี่รถไม่เป็น
<laughs> ไม่เป็นไร
หนูช่วยไหมคะครู
ฮะนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาจักรยานนั้นขึ้นไป
อ๋อ จักรยานคันนี้
เนี่ย
คันประจำเลยใช่ไหมคะครู
เรียกคันประจำเพราะว่านี้มันมันกระทบกระทั่งอะไรได้สบายหล่นมันก็ไม่เป็นไรเพราะราคามันถูก
เท่าไหร่คะครู
อันเนี้ยซื้อมาจาก รถซื้อขวด
รถซื้อขวด
เนี่ยรถขายของซื้อของเก่าอ่ะมันก็ซื้อมามันก็วางมาในรถเราก็เรียกเห็นมันสภาพมันยังพอใช้ได้เราก็เรียกซื้อมันร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้อันนี้ครูมีประยุกต์อะไรด้วยไหมคะเดี๋ยวไปดู
โอ้ยก็ใช้ใช้มาหลายปีแล้วก็ประยุกต์ก็คือมาใช้สเตอร์รถไอเนี่ยใช้โซ่รถเครื่องใส่
อ๋อ
ก็คือเรามาตั้งพวกพวกลูกปืนอะไรใหม่มันก็ใช้งานได้แล้วและอันนี้คือประยุกต์ก็คือเรามาเบรกนี่เราดึงได้เลย
ค่ะ อื ม
มันก็เบรกใจนี่งอเลยอะ มันแรงอันนี้ก็คือเราแบบว่าไม่ต้องเอาของดีก็ใช้งานได้
ค่ะงั้นเอาขึ้นเลย
แล้วก็ เวลาน้ำท่วมเนี่ยถีบน้ำรูแค่นี้ก็ยังไม่เป็นไรเลย
จริงเหรอคะ
ก็คือมันไม่เพราะว่ามันของถูกๆไม่ต้องกลัวพัง
โอ้โห
มันไม่พังมากกว่านี้อีกแล้วมันไม่พังมากกว่านี้อีกแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้มันก็เก่าสุดแล้ว
ใช้คุ้มเกินสภาพจริงๆ
เนี่ย
คุ้มเออคุ้มเกินราคา
ก็ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อืม
เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จ
ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย
แล้วหนูนั่งข้างหน้าด้วย ครูคะอันนี้ใช่แปลงที่เรามาดูครั้งที่แล้วไหมคะ
ใช่
อันนี้กี่ไร่นะคะครู
อันนี้สิบสิบแปดไร่
สิบแปดไร่คือวันนี้เราจะเกี่ยวกี่ไร่คะ
ใช่ ก็เกี่ยวแปลงนี้หมดแล้วไปเกี่ยวแปลงโน้นอีกยี่สิบกว่าไร่ก็คือวันนี้จะเกี่ยวสี่สิบไร่
อ๋อวันนี้เกี่ยวสี่สิบแล้วอันนี้ครูเกี่ยวมาก่อนแล้วหรือเปล่าคะ
ก็เกี่ยวมาก่อนแล้วก็เกี่ยวมาสี่ห้าสิบไร่แล้ว
อ๋อครูคะแล้วตอนที่ครูเกี่ยวข้าวครูมีวิธีดูยังไงว่าสมควรเกี่ยวแล้วนอกจากที่อายุข้าวครบอะคะ
เนี่ย ก็ ก็คือข้าวมันมันแก่ดีแล้วโคนรวงก็สุกหมดแล้วสุกสนิทแล้วก็จะเกี่ยวแล้วข้าวเราจะดูเนี่ยจากข้าวที่ว่ามันสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือให้มันสุกหมดรวงเลย
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ให้สุกหมดรวงรวงเลยแล้วทีนี้มันก็จะเหมือนว่าจะได้ข้าวเต็มเม็ดหมด
ค่ะ
ข้าวมันจะแก่งแล้ว
แล้วครูเอ่อดูแลรักษามายังไงคะจนกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือ เราก็ เราก็ใส่ปุ๋ยกับวิทน้ำเท่านั้นแหละแล้วก็แบบใช้ตัวห้ามตัวเบียนควบคุมมันเองโดยธรรมชาติเราก็ไม่ต้องทำอะไร
ครูคะแล้วหนูอย่างเมื่อเช้าเนี้ยฝนตกก่อนที่เราจะถ่ายอะค่ะครู
อ๋อก็คือฝนตกมันก็มันก็มีความชื้นเยอะหน่อย
แล้วครูจะครูจัดการมันยังไง
อ้าวก็เราก็เนี่ยก็ปล่อยให้มันแดดแก่เราถึงจะเกี่ยวสายถ้าก็เป็นปกติถ้าฝนไม่ตกเกี่ยวมันต้องแต่เช้าแล้วอันนี้ก็คือน้ำค้างเริ่มแห้งแล้วก็เกี่ยว
อ๋อ
นี่เราก็จะเกี่ยวข้าวปลูกก่อนเพราะว่าข้าวปลูกเนี่ยเราต้องไปตากอยู่แล้วแต่ข้าวขายเราไม่ได้ตากไงเขาจะวัดความชื้น เราก็จำเป็นจะต้องไอ้ข้าวขายแล้วเกี่ยวสายถึงได้ว่าเอารถมาหลายคันเลยเพื่อว่าเอามารอข้าวปลูกไง
อืมครูคะแล้วอย่างที่แปลงของเราตอนนี้มีข้าวพันธุ์อะไรบ้างที่เราเกี่ยววันนี้
ก็คือมีอยู่สามสายพันธุ์ก็มีกขยี่สิบเก้า
ค่ะ ก็ขอยี่สิบเก้า
แล้วก็สุพรรณหกสิบ
สุพรรณหกสิบ
แล้วก็ขอสี่หนึ่ง
แล้วมันต่างกันยังไงคะสามพันนี้
อ้าวก็คือกินอาหารไม่เหมือนกัน
อ
ถ้าเราหว่านแปืลงเดียวพันเดียวมันก็คือว่ากินอาหารชนิดนั้นหมดแล้วเนี่ยข้าวมันก็จะไม่งาม
ม ครูคะแล้วอย่างที่ครูบอกว่าข้าวค่ะแต่ละพันธุ์ มันกินอาหารคนละตัวกันธาตุอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไงคะครู
ก็คือแต่ละพันธุ์ชอบกินแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาพันธุ์เดียวกันเนี่ยไปเราไม่รู้หรอกว่ามันกินชอบกินอะไรอ่ะแต่ถ้าเราเอาหว่านเหมือนพันธุ์เดียวกันหว่านสองฤดูสามฤดูผลผลิตมันจะลดลดลงเรื่อยลดลงเรื่อย
อืม
ฤดูแรกได้ตันฤดูที่สองหว่านแปลงเดิมไม่ได้ตันถ้าเราจะให้ได้ตันต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มแต่ลงถ้าเราเอาข้าวแต่ละพันธุ์อื่นมาใส่เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเพิ่มเนี่ยมันจะงามเกิน
อืม อันนี้
เราก็สามารถลดปุ๋ยได้แล้ว
อันนี้จากที่ครูสังเกตเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จากการสังเกตอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดชาวนาที่อยากทำแบบนี้บ้างเขาต้องทำยังไงคะ
ก็คือมันก็ไม่ยากก็ฤดูนี้ใช้ข้าวพันธุ์นี้ฤดูหน้าใช้อีกพันหนึ่งก็คือมันก็ใช้ได้แล้วอันนั้นก็คือเหมือนว่าเราจะไม่เราประหยัดปุ๋ยได้แล้ว
แล้วแล้วครูคิดว่าอย่างที่เราเกี่ยวนี้น่าจะได้สักเท่าไหร่คะครู
ปุ๋ยก็ไร่ละตันนะที่เกี่ยวไปเมื่อวานวันซืนเนี่ยวันที่วันที่สามสิบมาก็คือนายี่สิบไร่ได้ไปยี่สิบสามยี่เกือบยี่สิบสี่ตัน
ค่ะ อ๋อ ก็ได้ตามที่เราหวังใช่ไหมคะครู
ใช่ก็คือยังยังรอลุ้นอยู่เลยถ้าเกิด
<laughs>
ว่าจะได้เป้าไม่ได้เป้าแต่ที่เกี่ยวเกี่ยวมาแล้วมันก็มันก็ไม่ขาดมันก็ได้ตันกว่าเนี่ย
ค่ะครู มันก็ไม่ขาด ครูคะแล้วครูคิดว่าอย่างอย่างเงี้ยชาวนาควรให้ความสำคัญยังไงกับการเกี่ยวข้าวอย่างนี้คะ
ก็คือเกี่ยวข้าวก็คือต้องเกี่ยวข้าวให้แก่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าเกี่ยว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 ครึ่งลุงแล้วเกี่ยวปรากฏความชื้นก็เยอะความชื้นเยอะแล้วก็ยังไม่พอก็ยังทำให้พ่อพ่อค้าก็จะกดราคาเพราะมันเกี่ยวแต่อย่างนี้เราก็เรียกราคาได้เพราะข้าวเราสุกสวยครับ
ค่ะ ค่ะครูงั้นเราไปดูเขาเกี่ยวข้าวกันดีกว่า
ได้เดี๋ยวจะให้เอาข้าวเอาข้าวขึ้นรถแล้ว
โทรให้หนูมาตั้งแต่เช้า
สวัสดี
เหรอฝนตกอ่ะทีลูก
ครูเพิ่งจะมา ตอนที่รถรถเกี่ยวข้าวค่ะ มันเกี่ยวอยู่หนูเห็นครูชัยพรค่ะ เดินเข้าไปในที่เอาอะไรข้าวออกมาด้วยค่ะ
เขาเก็บข้าวแดง
เอ๊ะข้าวแดงนี่ใช่พวกข้าววัชพืชหรือเปล่า?